อืมน้องไข่เบิ่งกันเลยเด้อ
แซ่บบ่แซ่บบ่คือบ่เอานี่
บ่อยากเอา
กุ้งไหม
บ่
สุกเลย
บ่เอามา
บ่เอา
อืม รักแค่พ่อแล้ว
พระเจ้า กุ้ง
นุ่ง คิดท่าแล้ววะ
อืมอืม
หืม ไอ้ก็เดี๋ยวเด้อ
อืม
กินแผลลูกกินเป็นเน็ตแผลลูกนี่
อืม
อืมมันคือปูหวานลงแล้วไปก่อน
อืม ลองเบิด ไปดู
มาอยากใส่กล่อง
อุ้ยลืมเอาเขามาให้บ่ได้ เบิดเลยเลยค่ะ
คนเดียวดีกว่า
ให้ผู้อันนี้ดู
เอาอยู่บ่เสร็จ
บ่เอา แม่บ่เอา
เดี๋ยวสมองบ่
บ่แม่
ไม่เหลือ
แม่
มากินมากินเป็นไร
มันมีปูอัดมันมีปูอัดน่ะมันหมดแล้วแค่นี้เอง
ไม่ได้ระเบิดจริง
มันอัดเรียกแบกกัน
อืม
โอ้ย
อืม
ไป ไปไปเกลือ แม่เอาให้แม่
มีกูส้มไปอีกแล้วนะ
ใส่แค่นี้
พอ
หาอย่างเนี้ย โอ้ยร้อนร้อน ผู้อัด
เนี่ย
อืม
ไปวิดีโอ
ว่าอยากเพื่อใส่กล่อง
มือจะรัก
อืม
เออที่หั่นใหม่
อร่อย
เจ้าเนื้อ เนื้อหมูเอ็นกินมันมาหั่นเนาะ
ตกเรื่อง
ถามว่าพ่อใหญ่กินบ่อึ่งมื้อนี้บ่เลยว่า <laughs> เหนื่อยด่าง
กินอัน
เมื่อคืนนี่ห่วย
กินอันหมูกระทะ
เอ้ยกินหมูกระทะ
เออบริวารเนี่ยอย่าง
อืมหมูกระทะวันนี้ วันนี้หมูกระทะ เมื่อคืนนี่ซัดอัน อะไรเนี่ยก็ห่วย
ไปจัง
เออตบมือเนี่ยเมื่อคืนนี่
เบิ่งเด้อหมอตกเรืออันนี้ปรุง
เออ อย่าพาบุ้ง
เรื่องเอาตัวจานไหน
ทำไมที่เอาใส่
เดี๋ยว
จาน
กล่อง
เดี๋ยวจะมาเอา
ทำทำให้อันเมื่อกูสาดรถ แล้วกูเจรถ
จะเปลี่ยนรถคันไหน
อันไหนคันไหนคันไหน
พี่แก ไหม
อืม
กูสาดรถ
อร่อยจังเลยประสัน
แม่ผมแล้วก็ตอนนอนวิ่งเด้อ ถอดหัวอะไร
โตโตจังหน่อย
โอ้ย ฮอนฮอน
ยังไม่ได้ไปอยู่เลย พัทยา โควิดเนี่ย
อีที่อุมาว่ะไปถูกจับ
ยัง
ไปยัง หยุดแล้วไปนำเขา
อืม
อันตำรวจจับลูกปืน ในไต่บอลูกเขาไปนำเขา
อืม
ที่เห็นยังไงมั่ง
ว่า
ลูกปืนให้ลูกปืนเขาแต่เขาไม่ยอมรับว่าเป็นของเขา
กินบ่
เขาไม่ยอมรับด้วยเนาะ คือแต่มันจะโดนคดี
อันนี้ผมดูนี่วะ ทำไม เอาปูอัดปะ
เดี๋ยวกูอ่ะ
ที่กินหยังสั่ง
เอาเข้ามา
กินเนื้อหมู
กินยังไงกินน้ำมันนี่แหละ
ไม่ เนื้อหมู
อืม
กล่องมันสีตกเลยใช่ครับ
ไอ้เจ้ามาหันมา
กล่องมันสีตกกล่องมันสีตก
หันมาหาข่อย มันสิตกเกียดพวกเขา
ตาตา
สิหันมาหาข่อยเฮ็ดหยัง
น่าจะจ้า
บ่บ่บ่
บ่บ่ไปหากินไปหากิน บ่เล่นบ่เล่นเศร้าให้เล่นมันเบิดแบบแล้วมันจะได้ไปสา
ไม่สามคนจังมือ
บ่ได้ผู้ชายนะ
เออหันแบบเบิดอีหลีมันสิสาดไว้ตก
บ่ใช่ผู้ชายเหมือน
บ่ได้ผู้ชายยังเนาะ
เล่นเบิดแบบแล้วก็บ่สาด
ได้เอาเอาเอาบ่ไหวไหม นี่ของลูกจ้ะ
มันกินดี
เจ๊เอา แม่ แม่หนูไงเอาเส้น แม่หนูไงเอาเส้นน่ะ
อันคือบ่จีบกัน
บ่มีดอกตุ้มๆมัน
ๆมือ
แม่
ส่วนคนแล้วดิ
บดบดบดไอ้นั่นบนที่เหยียบไป
บริยาบริยาบริยาเนาะ
อย่าอย่าอย่า
เสียหามาหาแม่
บอยุหันมาหาข่อยหยัง
เออเออ
มันเพมือแม่ นี่
อย่าหันมา
เอามา พ่อจ๋ามา
ห่วย
เอาไปเถอะลูก
ยังยังยังตาใช่ยังตายังตายังตา